มิงมิงมาแล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันในด่านทันตแพทย์หรือว่า หมอฟัน แต่ว่า พี่หมิงกับป๋าไม่ชอบถอนฟันนะครับ กลัวคุณหมอสงสัยต้องหนีทันตแพทย์แล้วครับงานเนี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมยิ้มแปลกๆ
กรุณานั่ง หมอฟันอยู่กับคุณในไม่ช้า เขาบอกว่ากรุณานั่งลงนะครับเดี๋ยวหมอฟันจะมาในไม่ช้า
แต่ทำไม แต่ว่าเขายิ้มแปลก
เขายิ้มยังไงพี่หมิง ยิ้มแบบร้อนๆเนี่ยนะ เฮ้ยจะไปยิ้มแบบนั้นมันน่ากลัวจังเลย คลินิกหมอฟันที่นี่เขาโหดมากเลยพี่หมิง
ละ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 
ใช่ มันมีคนที่มาทำอยู่คลินิกเนี้ย
แล้วทีนี้ก็โดน
ตุยเย่ไปหลายคนแล้วอ่ะพี่หมิง
ตัด เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไง นั่นไง เห็นไหม ลองดูสิ เขาทำยังไงอ่ะอุ้ยเขาล็อกคนไข้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วดูคนไข้คนนี้สิ อ้าปากค้างเลยอ่ะ เอ๊ะป๋าว่าเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะพี่หมิง ก่อนที่เราจะโดนคุณหมอจับตัวไปทำฟัน เฮ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลังคลินิกของคุณหมอนะพี่หมิง ไปดูสิ
เฮ้ย
ในประตูนั้นมันมีอะไร
โอ้โหฟันชัดๆ
อุ้ย นี่มันฟันคนไข้นี่เฮ้ย นี่มันคลินิกหรือว่าโรงอะไรเนี่ย
ลงรีวิวต่อ
อุ้ย แย่สิครับทุกคน ตอนเนี้ยเรามาอยู่ในคลินิกคุณหมอทันตแพทย์สายโหด ทำยังไงดีเราจะหนีออกจากที่นี่ได้
เฮ้ยอันนี้ถังน้ำแบบอันตราย
ถังน้ำแบบอันตราย เดี๋ยวนะพี่บีอุ้ยน่ากลัวมาก
อุ้ย
เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น
อันนี้เป็นเลือด
เลือดเขาแน่นอนเลยอ่ะอุ้ย
เหม็นมากเลย
อุ้ยเหม็นอะไรอ่ะ เหม็นเลือดหรือเหม็นปากปลา
เหม็นเลือด
โอเค
เหม็นปาก เหม็นปากของเขาแล้วก็เลือด
อุ้ยดูสิ มัน เฮ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยพี่หมิง นี่มันห้องคุณหมอนะ เฮ้ยทำไมพี่หมิงเข้ามาในนี้อ่ะเดี๋ยวโจรจับหรอกอุ้ยดูสิ โซ่เส้นเบลอเฮอเลยอ่ะล็อกประตูไว้อ่ะรีบออกไปเร็ว
เราต้องหากุญแจ
หาอะไร
กุญแจ
กุญแจ กุญแจอยู่ไหน นี่แย่ดูในล็อกเกอร์สิ ก่อนที่คุณหมอเขาจะมานะเร็วๆนะ อยู่ไหนนะ นั่นไง ในที่สุดเราก็เจอกุญแจแล้วครับ
กว่าจะเจอ
ก็จะอู้ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่มาก
ไปข้างนอกกันอุ้ย มันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมอุ้ยระวังนะครับ ตรงเนี้ยมันมี
ตอนนั้นใช่ไหม
สว่านอันเบลเลอร์เฮอเลยครับทุกคน
มัน ลูกเห็นคุณหมอเขาลูกเห็นคุณหมอเขาถือไม้มีดแบบนี้ด้วยแล้วก็ตัดฟัน
ไป ใช่ไหมมันน่ากลัวมาก
ใช่ตัดฟันจนร่วงหมดเลยนะ
เฮ้ยไปเร็ว
แล้วก็ใช้มีดด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
พูดจริงเฮ้ย
นี่มันฟันแล้วก็คราบเลือดของคนไข้นี่พี่หมิง
อึ๊บ
เฮ้ย ระวังระวังกระโดดดีๆ
โอ้โหเหม็นมากเลยฟันเขาอ่ะ เฮ้ย
พลาดนิดเดียวถึงกับตุยเย่เลยนะเอ้ยยังทำอยู่เลยอะดูสิ
เริ่มมาแล้ว
คนไข้ก็ร้องใหญ่เลยอะที่อ้าปากค้างเลยอะ
ถ้าสมมติลูกไปฝึกกันลำมา กังลังมา
กำลังไม่ใช่กำลัง
อ๋อลูกไปฝึกมาใช่ไหมลูกต่อยให้คุณหมอร่วงเลย
ประมาณนั้นแหละเขาบอกตอนนี้เราต้องกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่หมิง
ลูกต่อยให้คุณหมอร่วงเลยป๊า
เอาตัวให้รอดก่อนเถอะตอนนี้
ป๊าคิดว่าลูกพูดแรงมากไหม
พูดแรงมาก ด่าดิทำไมไม่อุ้ย
เอ้ยเฮ้ยน้ำยาอะไรอ่ะ
ทำไมมันยาวจังเลย
แหมพูดแรงมากเลยเนาะคำเป็นตัวเองเป็น
แรงสิเธอจะกระโดดไม่ผ่าน
แหมไม่เชื่อดูนี่ก่อน
โอ้ผ่านจนได้นะเธอ ฉันทำสลับฟันปลาไว้เธอด้วยแหละ
แหม ทำเป็นนะ ไปชกกำลังมา
หวังว่าเธอจะรอดนะ
แหม มันใหญ่เลยมันเป็นทรายดุด้วย เขาใส่กินซาลีนบอลเหล็กไฟหรือเปล่า
โดนนิดเดียวถึงกับตุยเย่เลยนะครับตรงนี้
เขาทำเป็นซาลามแล้วก็ใส่กินซาลีนบอลเหล็กแล้วก็น้ำยาอันตราย
ใช่ ไปแล้วครับขึ้นลิฟต์แต่ว่ามันมีตรงนี้ต้องใช้กุญแจ
อันนี้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ต้องเอาลิฟต์
ใช่ ลิฟต์ก็ขึ้นไม่ได้ออกก็ออกไม่ได้ทีนี้แย่เลยสิครับงานนี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นแล้วเหรอ ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์นะครับ กำลังขึ้นไปข้างบนเลยครับทุกคน
นี่ดูตรงนี้ แล้ว
ออกได้หรือยัง ออกได้หรือยังนะ
ง่าย
ออกได้แล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันคือ น้ำยาคุณหมอที่เอาไปใส่ฟันแล้วทีนี้ ก็จะทำบีบคอให้ลูกค้าด้วย
โอ้โหโหดจังเลย ผ่านแล้วทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนดาดฟ้ากันเผื่อมีเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับทุกคน
ตรงนี้ อุ้ย
สูงมากสูงมาก
น้ำ เจ็บ ผิดฟันเปล่า ป๊าป๊าดูข้างล่าง
อุ้ยเสียว ขึ้นทางไหนอะ น้องขึ้นทางนี้
อุ้ย
อุ้ย
คุณหมอ
คุณหมอในที่สุดแล้วก็หนีจากคุณหมอสายโหดมาได้แล้วนะครับทุกคน
ด้วย
เราต้องผ่านไปให้ได้ มันคือหม้อแปลงควันมลพิษ ใครเผลอไปโดนเข้านิดเดียวตุยเย่เลยนะครับผม
เคผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ไอ้จ้าไอ้จ้า
อุ้ยมีคนอยู่บนหลังคาหลังคาลื่นช่วยด้วยเอ้ยหลังคาลื่น
ไอ้จ้า ไอ้จ้า ชุปะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่แล้วสิครับทุกคนตอนนี้หมิงวิง
ติ ตุ ตุ ตุตะ
ลื่นหลังคา
ตุ
อุ้ย ผ่านไปได้ไหมดิเอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โห
ตุ ลูกแค่พูดตุ
ในที่สุดก็ผ่านไปได้แล้ว
ตะตะ ลูกแค่พูดตุตะตะก็ได้แล้ว
ตอนนี้เรายังออกไม่ได้เลยครับทุกคน
น้ำยาสีเขียว
ตัวอย่างสีเขียว
น้ำมูกเขาหรือเปล่าป๊า
ใช่ป้าว่าน่าจะใช่แหละ ยังออกไปนี่ไม่ได้เลยครับทุกคนทำไงดีตอนนี้ วิ่งมาไกลแล้วนะเริ่มจะเหนื่อยแล้วสิ
พอดีลูกไปฝึกวิ่งมาก็เลยไม่เหนื่อยอะ ไปถอยลังลูกไปถอยบันไดมาตั้ง 1,900 แล้ว
โอ้โห 1,900
แล้วก็วิ่งประมาณ366 99.569 บาท
โอ้ยปวดหัวเลยงานนี้
ป๊าป๊าดูคุณหมอก่อน นี่
โอ้ย นี่มันป้ายคุณหมอนี่พี่หมิง
คุณหมอนิติที่
คุณหมอจอมโหด
เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบ
นี่ไงพี่หมิงเราต้องเข้าไปในท่อระบายอากาศตัวนี้แหละ
เอาเลยนะ
ระวังนะข้างล่างมันจะเป็นเลเซอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่หมิง พี่หมิงต้องผ่านไปให้ได้นะ
นี่ไง เอา ป๊า
ผ่านหรือยัง โหในที่สุดก็ผ่านจนได้แล้วนะครับทุกคน
จึ๊บ
ป๊าป๊าหลับไปตื่นนึงแล้วเมื่อกี้กว่าจะผ่าน
อีน้ำลาย
โอ้โห น้ำลาย
ไม่ใช่เคโมเขา
เหรอเหมือนของลูกเลยใช่ไหม
ติ้มจิกเสีย
ไปแล้วครับตอนนี้ ต่อไปจะเป็นด่านพัดลมดูดนะครับ
ห้ามตกนะ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นใบมีด
ใช่งั้นตุยเย่แน่นอน
ยุบ
อุ้ยเกือบไปแล้วนิดเดียว
เกือบ
แล้วตอนไหนจะออกจากคลินิกหมอฟันได้เนี่ยทำไมคลินิกใหญ่จังเลย
พอดีมันมีเยอะมาก มันมีเยอะมาก
ตอนนี้ก็อยู่ในท่อระบายอากาศนะครับทุกคน
ไม่เหม็นหรอก
ใช่เรากำลังวิ่งไป
เฮ้ยฟัน
อุ้ยนึกว่าจะออกได้ไม่ออกนี่มันคือฟันนี่
ฟันหนึ่งอี
ทำไมเป็นหน้ากระยากกระเยงขนาดนี้
ต้องมาเหยียบฟันอันดำน้ำ
เฮ้ยอย่าฟันดำเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
แผลไม่มีเลือดด้วยนะ
ใช่เฮ้ย
ไม่มีเลือดอุ้ยฟันทอง
ฟันเหลืองฟันเหลือง
เอาฟัน
เฮ้ยแล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
ไปยังไงเนี่ย
ขึ้นไปยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ย
นี่ทุกคน
มันมีไฟดูดเฮ้ย
ตอนนี้เราเข้ามา
เฮ้ยทำไมฟันเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
ในปากของ หรือว่ามันจะเป็นปากของปีศาจ แย่สิพี่หมิง เราต้องทำยังไงอ่ะต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่า ตอนนี้เราเข้าไปในคอของปากปีศาจแล้วครับทุกคน
เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยมือเขา
ดูสิน่าเกลียดมากเลยอ่ะ เฮ้ย นี่น่าจะเป็น กระเพาะ
อ่ะเห็นเขา
ใช่ นี่คือน้ำกรดย่อยอาหารแน่นอนเลยพี่หมิง
อึ๊บทำไมมันยังไม่ละลายอะไรเลยเนาะ
ไปตั้งใจตั้งใจ
ใช่ไหมปะอุ้ยกินมือฟันไปได้ไง
ไปเลย
กินมือไปได้ไง ป๊าป๊าคิดว่าเขากินไปได้ไงมือฟัน
กินเดี๋ยวปลามาไม่กินหรอมา
ก็คือต้องดู
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ไปแล้วแล้วอุ้ย
อึ๊บ
อุ้ย
อย่าให้ตก ชิ้นนี้อย่าให้ตก
เกือบวิ่งเลยเกือบวิ่งเลย
ชิ้นนี้ก็อยากให้ตกอย่าให้
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
บอกว่าอย่าให้ตก
ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วครับทุกคน
เฮ้ยเชื้อโรค
ตอนนี้เรามาเจอประตูใหญ่แล้วแหละ
ป๊าป๊าดูเห็นป๊าป๊าเห็นเชื้อโรคไหม
เห็น
อย่าไปเหยียบ
เฮ้ยนี่คือ
เฮ้ยเส้นเลือด
น่าจะเป็นเส้นเลือดเป็น DNA ในช่องปาก
ป๊าป๊าดู
ของเจ้าปีศาจแน่นอนเลยพี่บิง
นี่ก่อน
อุ้ยเราต้องขึ้นไปให้ได้ใช่ไหม
มีแต่เชื้อไวรัสด้วย หรือว่าคุณหมอจะถือเชื้อไวรัสหรือเปล่า
ปาก็ไม่รู้เหมือนกันพี่หมิง
หรือว่าคุณหมอจะสร้างให้แบบเป็นอยากเป็นฆาตกรหรือเปล่า
อุ้ยไม่รู้สิแต่ตอนนี้หมิงต้องระวังนะนี่ ค่อยๆกระโดดไป
อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเลือด ตรงนั้นมี อะไรอะเงาดำๆอยู่ข้างบนอะ
เฮ้ย
เราไปดิอุ้ยเสียวเวิร์บเสียวเวิร์บเสียวเวิร์บ
ปึ๊บ
ตอนนี้เราอยู่ในท้องของอะไรก็ไม่รู้พี่หมิง
เราต้องเอาให้ผ่านเกมนี้
เรียบร้อย
มันเป็นดินเหรอป้า สงสัยมานานแล้ว
น่าจะใช่
ซิแรมเอาเกมก่อน ตรงนี้แหละที่มันไม่ผ่าน
มันไกลมาก
จืด
อันนี้น่าจะเป็นโพรงของฟันนะพี่หมิงปาว่า
เอ้ ย อุ้ย
เฮ้ยตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วครับทุกคน
อุ้ยตูดตูดตูด
นั่นไง
ตูด
เฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่ตูดนี่ตูด
เอ้ยอันนี้มันคือตูดหมอฟันยักษ์นี่พี่หมิงในที่สุดเราก็สามารถออกจากที่นี่ได้แล้วพี่หมิงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเลย
เอาให้จบเลย
ไปเลย bye bye เจ้าคลินิกหมอฟันสุดโหด
เอา
อุ้ยแย่แล้วสิ ทำไมเฮลิคอปเตอร์สั่นแรงขนาดนี้พี่หมิง
เฮ้ย
bye bye
เฮ้ยมีคุณหมอ
โอเคครับทุกคน ในที่สุดก็มีหมิงก็สามารถออกจากคลินิกหมอฟันสุดโหดได้แล้วครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ถึงแล้
เป็นกำลังใจให้ช่อง AmingmingTV ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุ
ว บ๊ายบาย